สวัสดีจ้า จุมคนมักหวยมาแล้วจ้าก็สวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะแล้วก็ FC ที่น่ารักทุกคนก็กลับมาพ้อกันอีกแล้วกับแนวทางฮานอยของงวดวันที่ 20 กรกฎาคม 2563 เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สวัสดีสมาชิกทาง YouTube ด้วยเนาะค่ะ กะเมื่อวานเป็นจั่งใดพี่น้องฮานอยของเฮา เข้าไป2น้อยเนาะค่ะเนาะ2น้อย3น้อยก็ว่าได้เนาะพี่น้อง <laughs> ในสูตรมันเข้าเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า เฮาจับบ่ตรงโตอีกแล้วเนาะค่ะเนาะจับบ่หมดอีกแล้วเนาะค่ะเนาะเฮากลับมาเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องว่ามื้อวานมันออกอีหยังแน่เนาะค่ะ มื้อวานฮานอยพิเศษออกเนาะค่ะ พิเศษออก037ใช่ดีพิเศษ037กับ07เนาะค่ะ มีบ่พี่น้อง037 3ตัวเลยเนาะค่ะเนาะ เด่นวิ่งรูด9รอง3เนาะค่ะเนาะมา3เนาะค่ะ เข้าไป37อยู่นี่เนาะพี่น้องเข้าไปเนาะค่ะ แล้วก็07มีบ่07มีเนาะค่ะแต่ว่าเฮาบ่ได้จับเนาะพี่น้อง จับบ่หมดเห็นบ่ จับเบิ่งมันก็หลายตัวคือว่าเนาะพี่น้อง แล้วก็มาเมืองปกติของเฮาออก834ออกแต่ตัวเก่ากับ81เนาะพี่น้อง3มาอีกเนาะค่ะ3มาอีกพี่น้องมาตัวรอง3มาอีก3มาทั้ง3น้อยเลยเนาะพี่น้อง34เนาะค่ะนี่34เข้าเนาะค่ะเนาะ834นี่83เข้า3ตัวเนาะพี่น้อง3ตัวทั้ง2น้อยแล้วเนาะค่ะต่อมา VIP เฮาออกหยัง VIP 321กับ37 321กับ37 37อีกแล้วเนาะพี่น้องเห็นบ่เก้าบ่มาเลยเนาะค่ะเนาะเก้าบ่มาเลยมาแต่3เนาะพี่น้อง3มาทั้ง3น้อยเลยเนาะค่ะ3น้อยเข่าเด่นวิ่งลูดรอง3ไปเนาะค่ะ3ตัวเขามีบ่3ตัว834 834มีแต่4 493เนาะค่ะกับ037บ่มีเนาะค่ะ ผ่านเนาะค่ะ ผ่าน เนาะพี่น้องผ่าน รูด3เข่า2น้อยเนาะพี่น้อง ต่อมาเฮามาเบิ่งแนวทางฮานอยวันที่20กัน คันเอาทุกตัวน่ะมันก็มาทุกน้อยเนาะพี่น้อง พิเศษ บวกปกติเนาะค่ะ แล้วก็บวก V นะพี่น้อง VIP วันที่ 20 เดือน 7 63 มื้อนี้มาช้าเนาะพี่น้องเนาะ คาแต่ไหว้พระอยู่เนาะพี่น้อง วันพระเนาะค่ะ หวยลาวเราก็ยังบ่ทันได้ลงเลย ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวกลับมาจากรับคนน้อยก่อน เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้เนาะค่ะ มาไลฟ์สดเตรียมพ้อกันเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมพ้อกันไลฟ์สดหวยลาวเนาะค่ะ มื้อนี้เด่น 1 2 3 นะคะเนาะ แล้วก็ 7 8 9 นะคะ สามน้อยรวดอีกเด้อพี่น้อง สามน้อยรวด เด่นวิ่งรูดนะคะ เด่นวิ่งรูด มื้อนี้เด่นหยัง เด่นวิ่งรูด 1 รอง 9 เนาะค่ะ รอง 9 กับ 5 รอง 9 กับ 5 กับ สามตัวพอแล้วเนาะพี่น้อง ต่อมาหลักร้อย หลักร้อยสูตรนี้ได้ 1 กับ 5 1 ชนอีกแล้ว เห็นบ่ 1 มันชนเรื่อยละพี่น้อง 1 มันชนเรื่อยเนาะพี่น้อง มันอาจสิมาตัวรองก็ได้เนาะค่ะเนาะ จับวินได้ 17 18 19 13 12 9 เฮาก็สิมี 92 93 97 98 เนาะค่ะ 5 5 อยู่นี่บ่มีนะพี่น้อง แต่ว่ามันชนหลักร้อย เห็นบ่ เฮาก็สิเอา 53 58 เนาะค่ะ 38 เอาตัวที่ว่ามันน่าสิเป็นไปได้ เอาตัวที่ว่ามันน่าจะมาเด้อพี่น้อง 37 34 34 สิมาอีกบ่ เอามันอีก 43 43 19 09 09 กัน 06 แล้วก็ 01 ว่ะ โอเค ครบแล้วนะคะ ต่อมาสามตัว สามตัว สามตัวเฮาเอาหยังพี่น้อง 019 เนาะค่ะ 019 แล้วก็ 013 013 853 สามน้อยเด้อพี่น้อง สามน้อยเด้อ สามน้อย 219 912 912 195 มีบ่ 519 แล้วกัน โอเค สามน้อยเด้อพี่น้อง สามน้อย เด่นวิ่งรูด รูด 1 เนาะค่ะเนาะ น้อยปกติเด้อ อันนี้คือสูตรของน้อยปกติเนาะค่ะเนาะ เด่นวิ่งรูด 1 รอง 9 กับ 5 เนาะพี่น้อง รอง 9 กับ 5 สามน้อยเด้อพี่น้อง อยู่ในเนี่ยใส่ได้ทั้งสามน้อยเนาะค่ะ ผู้ใดจับ เขาเอิ้นหยังอะ จับได้วินหมดทุกตัวก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอันนี้จับได้ตัวที่ว่ามันน่าสิเป็นไปได้ทั้งสามน้อยเด้อพี่น้อง น้อยปกติมันออก 34 มันอาจสิมา 35 หรือว่า 43 กลับกันเนาะค่ะเนาะ หรือว่าสิมา อิหยังอะ 14 จั่งซี้บ่ กันไว้เนาะพี่น้อง แล้วก็ 81 มันอาจสิมา 13 หรือว่า 19 จั่งซี้เนาะพี่น้อง แปลงตัวเลขไปเนาะค่ะเนาะ แล้วก็น้อยพิมันออก 037 กับ 07 เนาะค่ะเนาะ 37 แล้วอาจสิมา 38 จั่งซี้เนาะพี่น้อง เห็นบ่ 37 แล้วอาจสิมา 38 เนาะค่ะ 07 อาจสิมา 01 หรือว่า 06 จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้เนาะค่ะ แล้วก็ฮานอย VIP ของเฮามันออก 321 กับ 37 คือเก่าเนาะพี่น้อง 37 เลขมันอาจสิมาแบบอิหยังอะ ใกล้เคียงกันนะเนาะ 37 31 จั่งซี้เนาะพี่น้อง 34 แล้วก็มา 31 เนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นตัวเน้นของเฮาก็คือ 13 เนาะค่ะ 13 กับ เมื่อกี้ว่าหยังไป 38 เนาะค่ะ 13 38 แล้วก็ 19 จั่งซี้เนาะค่ะ 17 ก็อาจเป็นไปได้เด้อพี่น้อง 17 ก็อาจสิเป็นไปได้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ 53 เนาะค่ะ อันนี้คือทั้งสามนอยเนาะพี่น้อง 01 0 07 แล้วก็ 01 เนาะค่ะ จัดไปเนาะค่ะ ก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะ มันอาจสิแปลงเลข 37 เป็น 31 หรือว่า 34 จั่งซี้เนาะพี่น้อง 21 แล้วก็มา 31 จั่งซี้เนาะค่ะ 34 อาจสิมาเป็น 84 หยังก็ว่ากันไปเนาะค่ะ 83 84 จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ 37 38 เนาะ ประมาณนี้แหละตัวเด่นของเฮาเนาะค่ะ เพราะว่าเลขในสูตรเนี่ย มันมาได้ทั้งสามนอยเนาะพี่น้อง สังเกตเบิ่งเด้อ เข้ามื้อละสองนอยเนาะค่ะเนาะ เข้ามื้อละสองนอย มื้อวานของเฮาก็เข้าสองนอย แต่ว่าให้เอาเลขในชุดเนี่ย เอาหมดทุกตัวไหวบ่พี่น้อง เฮาบ่ต้องไปรูดเนาะค่ะเนาะ เอาเลขในเนี่ยที่จับให้เนี่ย เอาทุกตัวเนาะค่ะ เอาไปเล่นทั้งสามนอยเลยเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องไปรูดเนาะค่ะ ก็คือสิได้บ่นอยก็สองนอยเนาะพี่น้อง ก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ 5 บาท 10 บาทก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ ก็สิได้ประมาณนี้เด้อพี่น้อง ก็สำหรับผู้ใดยังบ่ทันได้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ ก็ฝากกดให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ก็ผิดพลาดหม่องใดก็ขออภัยเนาะค่ะเนาะ สูตรเฮาก็ยังเข้าอยู่ แต่ว่าเฮาจับบ่แม่นแค่นั้นเองเนาะค่ะ เฮายังการันตี ยังฟันธงบ่แม่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าฮานอยมันออกแปลกๆ เนาะค่ะ ถ้าเฮาฟันให้คือขีดเส้นแดงให้จั่งซี้ เลขมันก็สิแปลงไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ กับเมื่อว่าในสูตรนี่ก็เข้าอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็วินเอาภายในหกตัวนี้เนาะพี่น้อง ภายในหกตัวนี้วินเอาเนาะค่ะ ก็ได้แน่นอนเนาะค่ะเนาะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รอคอยรับฟังเนาะค่ะเนาะ ก็พ้อกันใหม่มื้ออื่น ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ ปังๆ หมานๆ ทุกคนจ้า สวัสดีจ้า